ครับ วันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด เดี๋ยวเปิดตัวเจ้า หนึ่ง หนึ่งสามแปดเจ็ดห้านะครับ ตัวนี้ สนิมแดงนะครับ มีสนิมแดงสีเทาเหมือนพ่อมันพ่อมันสนิมแดง แข็งแรงมากนกตัวนี้ เป็นตัวที่ ชอบเป็นพิเศษ นะครับ เป็นฝีนิดหน่อยฝีที่พวกปีก นี่ตัวนี้ฝีนิดแห้งแล้ว นะครับ เสียงยังปี๊ดๆอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยไปยังไม่ไปอาทิตย์นี้ กล้ามเนื้อดีมากเลย กล้ามเนื้อเยี่ยมเลย ครับ ตัวนี้ก็จะมีหุ้นส่วนอยู่สามคนคือ สุธียิ่งยศแล้วก็ แอดมิน นะครับ อยู่กันสามคน ไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้สี่ตัวแรก สี่ตัวแรกนี่ก็เป็นหุ้นส่วนกันแต่อีกชุดหนึ่งนะครับ ไม่ไปสร้างความรบกวนให้ก็ต้องมาจ่ายเพิ่มอะไรไม่เอานะครับ ก็วัดใจมันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่หน้าตามันสู้อะ แข็งแรง แข็งแรงมากๆครับนี่คือเจ้าเจ็ดห้า ชอบกล้ามเนื้อมันนะกล้ามเนื้อมันเต็มสมบูรณ์ ปีก ปีกแข็งแรง สีเนื้อก็ดีนะครับ สีชมพูเลย นี่ยังไม่ได้บินนะเนี่ยนกยังไม่ได้บิน มันเจี๊ยบๆอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูคู่ไข่มัน อย่าอย่าไปดูเลยคู่ไข่ เอาขึ้นไป ให้มันมุดช่องแล้ว จับยัดขึ้นไปบนแท็บแล้ว นะครับ ดูบนหลังแต่แกก็สู้เจ็ดห้าไม่ได้หรอกเจ็ดห้าแข็งกว่าเยอะแข็งโป๊ก แต่เจ็ดหกก็สวยคู่ไข่มันน่ะอันนี้ตัวเมียชัดเจนไอ้ตัวนี้ก้ำกึ่ง อาจจะเป็นตัวผู้ไซส์เล็กก็แหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ตัดสินใจไงจะจะบอก สุธีกับยิ่งยศนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด DK0BANG0BON ก็เอานกไปส่งให้ พัทยา วันลบเลสพัทยาวันนี้ ส่งไปทั้งหมดเก้าตัว นะครับ ก็มีอีกสองตัว คือของบุญธรรมกับเสียพัฒน์ ก็ ทีแรกว่าจะส่งแค่ทีมเล็กๆนะครับ ไปไปมามารวมรวมทีมไปแล้วได้สิบเอ็ดตัวก็ได้ทีมใหญ่หนึ่งทีม ครับอีกตัวก็เป็นตัวสำรองไป นะครับ ทีมใหญ่สิบตัว ตัวเป็นตัวสำรองถ้าเผื่อ มีตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาก็จะครบสิบพอดี แต่ถ้าไม่มีอะไรมีปัญหาอยู่ครบก็ ต้องคัดออกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็นกก็สภาพแข็งแรงดีนะครับนกที่ส่งไป ก็ มาซื้อหวยก็แล้วกันนะส่งนานาชาติเนี่ยอย่าไปคาดหวังอย่าไปคิดว่านกเราเก่ง อ่า มันจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ไม่ใช่หรอกนะครับ นกเก่งๆก็มีเยอะแยะ เราก็ จินตนาการส่วนตัวไปว่า นกเราก็สู้เขาได้เหมือนกันนะ อย่าดูถูกนกตัวเองแค่นั้นแหละนะครับแต่ก็อย่าไปคุยโม้ อย่าไปโม้เกินความจริงว่านกเราจะต้องอย่างนั้นจะต้องเก่งอย่างนี้ไม่มีหรอก ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนา นะครับและจังหวะอากาศสภาพวันนั้นเป็นยังไง วันนี้ก็หมดธุระเรื่องไงนานาชาติไปแล้ว ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็จะ เป็นภาระเรื่องนกสายเหนือการ ฝึกนกสายเหนือให้บินให้จับฝูง ครับ ครับตอนนี้ก็เอาลูกนกครอบไปเรื่อยๆวันนี้ เดี๋ยววันจันทร์นี่จะเริ่มแล้วจะเริ่มฝึกแล้ว เพราะตอนนี้ทุกตัวมุดช่องกันเก่งแล้ว ฝึกง่าย บางตัวทนไม่ไหวก็แหกค่ายออกมา แหกชิ่งออกมาจะมาบินข้างนอก พอออกมาหาทางเข้าไม่ได้เมื่อวาน ไม่มีช่อง ไม่มีรูให้เข้า ก็ยังจะมีลูกนกขึ้นมาอีก ตอนนี้อยู่ในกรงตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าตัว ประมาณยี่สิบตัวได้ไหม ไม่ได้นับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ประมาณยี่สิบอ่ะไม่ยี่สิบก็เกือบยี่สิบเพราะแหละ ก็จะเหลืออีกเท่าตัว ประมาณเท่าตัวหรือว่าสามสิบตัวแหละ อาจจะสามสิบกว่าตัวที่ยังไม่ได้ขึ้น ยังอยู่ในไข่ แล้วไข่หลุดตูดเมื่อสองสามวันนี้ก็จะมี เพาะขึ้นมาจะเป็นนกอ่อน อ่อนสักหน่อย ก็จะเอาขึ้นแข่งเหมือนกัน เป็นการทดสอบสายพันธุ์ด้วย ทดสอบนกใหม่ การให้ลูกเป็นยังไงนะครับ เลี้ยงนกมันอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องไปข้างหน้า เล่นตัวนี้ได้ผลก็ต้องเล่นรุ่นลูกไปรุ่นลูกได้ผลก็เล่นรุ่นหลานไป ในเวลาปี เวลาสามปีต้องได้ สาม generation แล้วนะครับ ไม่ใช่ตีคู่หนึ่งแล้วก็แช่ไปห้าปีสิบปี พอเชื้อหมดเสร็จไอ้ตัวที่อยู่ก็ อ่าลมหายใจจาก ก็หมดกันไม่มีต่อ DK บางบอนเล่นนกต้องเล่นนะสามปีนี้ต้องไป เอ่อ generation ที่สามละ ปีละปีละรุ่นนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีนะ ลมลมใต้พัดมาเย็นๆนะครับ ลูกนกนอนกันสบายตอนกลางคืน ช่วยไล่ยุงมาหน่อย อากาศเย็น โอเคครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีท่านสมาชิก ชีวิตคนเลี้ยงนกสว สูงวัยนะครับ เนี่ยความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละ ได้ฝึกลูกนกได้เพาะลูกนกฝึกลูกนก นะครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การแข่งอย่างเดียว การแข่งเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับ ความสุขก็คือแหละ มีเวลาว่างก็เอาลูกนกออกมาเดินหน้าแท็บทีละตัวสองตัว หลังจากที่ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้วคือ เอ่อ เราฝึกให้นกมุดช่อง นะครับมุดช่องกันเก่งละ มุดช่องคือมุดซองม้าเห็นไหมครับ ซองม้า นกมันมุดเป็นแล้ว ปักหัวเป็น การโหมการฝึกลูกนกนี่มันก็ มันต้องคิด เราฝึกไปคิดไปนะ จะไปปล่อยแบบฝูงใหญ่ๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ไหว เวลามันตกใจมันบินขึ้นท้องฟ้าเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ บางทีเจอนกป่าพรึบขึ้นไปมันก็บินตามเข้าไป นะครับไปเกาะไกลๆนิสัยก็จะเสียตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ เรียกพูดหยาบๆว่าสันดานเสีย ถ้าเรามีเวลานกไม่เยอะเนี่ยไม่เกินห้าสิบตัวเนี่ยหรือว่าประมาณห้าสิบสิบตัวไม่ละ ก็เนี่ยเอาออกมายืนหน้าแท็บทีละตัวสองตัว นิสัยจะไม่เสียนะครับ หรือว่าถ้ามีเวลาก็เริ่มตั้งแต่ ตอนบ่ายโมงแต่แดดมันจะร้อนหน่อยนะครับ แดดร้อน นกไม่ตายหรอกคนเนี่ยมันจะตายแล้วก่อนนะครับ อากาศช่วงนี้ร้อนมาก เนี่ยความสุขคนเลี้ยงนกก็อยู่แค่นี้แหละ อย่าไปใฝ่ฝันทะเยอทะยานจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะ ความสุขไม่อยู่ตรงนั้นนะ ความสุขคือนกเอ่อเราได้ดูแลพวกมันนะครับ แล้วก็ดูวัฒนวิวัฒนาการของพวกมันว่ามันโตขึ้นแล้วจะเป็นยังไง จินตนาการว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหม ออกมาสวยไหมนะครับ แล้วผลแข่งเป็นยังไง พอจะสู้เขาได้ไหมเอาแค่อยู่แนวหน้านะครับ อยู่อันดับให้มันดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องไปเน้นถ้วยหรืออะไรให้มัน อย่าไป เอ่อ เพ้อฝันให้มันมากนะครับ เอาแค่พอพอพอควรนะครับ ไอการได้ถ้วยเลยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละ แต่อย่าไปอย่าไปอะไรอ่ะ อย่าไป imagine มันมากเกินไปอย่าไปจินตนาการมากเกินไป ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ การเลี้ยงนกมันก็เป็นเลย เอ่อ การพักผ่อนอย่างหนึ่งทำให้เรามีความสุขในด้านจิตใจนะครับ แต่ร่างกายอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่การเหนื่อยของร่างกายนี่ทำให้เราได้สุขภาพที่ดีแข็งแรง นะครับ แอดมินเนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องหิ้ว หิ้วข้าวนกมาข้างละสิบโล ค่อยๆหิ้วค่อยๆยกนะครับให้กล้ามเนื้อมาทำงาน นะครับ ไม่ใช่ว่า แก่ตัวไม่ทำอะไรเลยกล้ามเนื้อจะหดหายไป กลายเป็นคนแก่ที่บุคลิกไม่ดี นะครับ กล้ามเนื้อหายห่อเหี่ยว กล้ามเนื้อเหี่ยวเหี่ยวไปหมดละ เหี่ยวทุกอย่าง ครับ การได้ออกกำลังกล้ามเนื้อได้ขยับกล้ามเนื้อได้เป็นเรื่องดีนะครับ โอเคนะครับ สายใต้ก็พรุ่งนี้ซ้อมกันแล้วคงจะเห็นฝูงผ่านเช้าๆใกล้ๆ ลูกนกเหนือ สองพันยี่สิบห้า ยังขึ้นกรงมาไม่หมด ต้องขึ้นกรงมาอีกประมาณยี่สิบกว่าตัวนี่ขึ้นมาได้ครึ่งเดียว น่าจะครึ่งเดียว ฝึกให้มุดช่องมาสองวันละ เมื่อวานกับวันนี้ ให้มุดส่งมาเอง นะครับ ตอนเช้ากินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งสักสิบโมงสิบโมงกว่าๆก็ จับขึ้นไปอยู่หน้าแท็บครอบ แล้วก็ให้ลง ส่งม้าอย่างเดียว ให้มุดเป็น นี่คือขั้นตอนแรก แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ อีกหลายวันน่ะกว่าจะเปิดครอบ ในการโฮมนกเนี่ยมันมีสองแบบ หนึ่ง ถ้าจะเอาแบบ ลูกนกเชื่องง่ายๆ ฝึกง่าย นะครับ ก็ ฝึกตอนที่ อายุยังน้อยๆขึ้นมานี่ก็เอามาเดินเลย เอามามุดช่องแล้วก็เดินหน้าแท็บเลยไม่ต้องครอบ นะครับสำหรับคนที่มีเวลาเยอะ แต่DK0BANG0BONไม่ไหวร้อนแดดเหลือเกิน สู้ไม่ไหว เดี๋ยวตายแล้วก่อน ก็ใช้วิธีที่สองคือ ครอบจนเส้นสองเส้นสามแล้วก็ค่อยๆ เอาไปยืนหน้าแท็บทีละห้าตัวสิบตัวหมุนเวียนกันไป นะครับอย่าใจร้อน อย่าให้ฝูงเป็นฝูงใหญ่เวลายืนหน้าแท็บเนี่ย ถ้าฝูงใหญ่แล้วมันเตลิดขึ้นมาเนี่ยมันยุ่ง มันจะบินสูง แล้วลงกรงไม่เป็น ต้องทีละขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนนี้ฝึกมุดช่อง ฝึกมุดช่องเสร็จเดี๋ยวเอาออกไปทีละห้าตัวหกตัววันหนึ่ง หมุนเวียนกัน ลงมาชุดใหม่ก็ออกไป ครับให้มันบินโผรอบๆกรงหัดเกาะ เวลาตื่นนี่มันจะได้เกาะลง ได้กล้าลงลงแท็บ ถ้าไม่ฝึกขั้นตอนนี้มันลงไม่เป็น ไปเกาะไกลๆทำให้นิสัยเสีย และอย่างอาจจะหายเลยก็แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการโฮมนกเนี่ยมันมีสองขั้นตอน สมาชิกน้องใหม่ที่จะ เริ่มเลี้ยงใหม่ก็ แนะนำให้ เอาไปฝึกนะครับ ไอ้ที่มาบอกมาเล่านี่คือโดนมาก่อนเสียหายมาก่อน ไม่ใช่ว่าเกิดมา แล้วจะมารู้เรื่องทุกอย่างเก่งทุกอย่างไม่มีหรอก มันโดนกันมาแล้วนะครับ ยังมีว่ามีคนก็จะพูดจะสอนจะแนะนำหรือไม่เท่านั้นแหละ แต่ไม่มีใครสนใจใครหรอกวงการนกพิราบแข่ง นี่ใครเขาบอกกันหรอก แต่นี่เป็นวิทยาทานให้น้องๆ รุ่นหลัง นะครับที่อยากจะเลี้ยงนก ซึ่งวงการนกเนี่ยตอนนี้มันก็ไม่รู้จะอยู่ยืนได้สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นผีพนันไปแล้ววงการนก นะครับ โอเคนะครับ วันนี้วันกรรมกร วันที่หนึ่งพฤษภาหกแปด เวลา สิบห้าจุดหนึ่งห้า น วันนี้ก็ สายใต้เขาเปิดทางกัน นะครับหนึ่งพฤษภา DK บางบอนก็อาศัยวันกรรมกรแล้วกันเป็นวันที่เปิดครอบนกนะครับ ออกมาเดินเล่นกัน เอาแดดร้อนๆเนี่ย ให้มันซึมซับบรรยากาศรอบๆกรงไม่ให้ตื่น ช่วงนี้สำคัญอย่าให้ตื่นนะตื่นแล้วยุ่ง ถ้ามันแตกตื่นเนี่ยมันจะไปเกาะไกลๆเลย นะครับ ตอนนี้ครอบไอ้ครอบนี่ก็เอาไว้พวกอ่อนๆห้าตัวเอาไว้ล่อ นะครับไม่ให้มันตื่น ให้มันโดดขึ้นโดดลง ให้นกมันมีความมั่นใจ ว่าตรงนั้นเกาะได้ตรงนี้เกาะได้ นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะโฮมทีละตัวสองตัวไม่ไหวร้อนเหลือเกิน แดดแรงมาก ขนาดเมื่อคืนฝนตกนี่ก็ยังร้อน อันนี้ขึ้นมาห้าตัวใหม่ๆทำวัคซีนแล้วฆ่าไรแล้ว ถ้าเป็นไปได้นี่ระหว่างโฮมนี่เราก็ ส่งสัญญาณด้วยการผิวปากหรือว่าเป่านกหวีดเบาๆ ให้มันคุ้นเสียงหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็จะโผล่ไปโผล่มาตรงนี้สำคัญมาก ให้มันรู้จักโผล่ รุ่นแรกก็สิบเก้าตัว ใจเย็นให้ที่สุดเย็นให้มากๆอย่าใจร้อนอย่ากับอย่าไปไล่ให้มันบิน สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เลี้ยงใหม่ๆอยากเห็นนกบินเนี่ย ไล่ อย่างเงี้ยไล่ละ ไล่ให้ขึ้นไปบิน พอบินคราวนี้เราติดลมเลย เนี่ยอย่างเงี้ย ให้มันรู้จักบินโผไปโผมาเกาะขังคาข้างๆก็ช่างมัน เป็นการซึมซับบรรยากาศ เดี๋ยวมันเห็นก็จะเอาอย่างกัน โผไปโผมาอยู่แถวเนี้ย ทำอย่างนี้สักสามสี่วันก็โอเคแล้ว ถ้ามันจะตื่นมันจะบินไปไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะมาที่เก่า แต่ถ้านกไม่ได้ฝึกให้ซึมซับบรรยากาศเลยเนี่ย พอบินขึ้นไปปั๊บลงไม่เป็นแล้วคราวนี้ ไปเกาะที่ไหนก็ไม่รู้ไกลๆนิสัยสันดานเสียเลย บางทีก็หายไปเลยก็มีนะ เคยมีบ่อย โอเคครับ